ทีนี้มาถวายพระนะคะ อ่ะ ไปเลย ถวายองค์ไหนก็ได้ค่ะ แม่ออก อุบาสิกา แม่ออก สวดมนต์ค่ะ ขณะที่พระฉันข้าว ก็จะสวดมนต์ค่ะ คุณครูก็ชอบที่จะมาสวดมนต์ที่วัดคุ้มจัดสรรค่ะ สวดมนต์ทำวัตรเช้าค่ะ
ตรัสรู้อริยสัจสี่โดยลำพังของพระองค์เอง
ลูกชายก็ทำหน้าที่ประเคนถวายอาหารพระนะคะ
เป็นผู้ทรงไว้ซึ่งพระบริสุทธิคุณ เป็นผู้บริสุทธิ์สะอาดหมดจดจากกิเลสทั้งปวง สาม พระพุทธเจ้าเป็นผู้ทรงไว้ซึ่งพระมหากรุณาธิคุณ มีความเมตตาสงสารในหมู่สัตว์ทั้งหลาย ที่เร่าร้อนในเพลิงกิเลสและเพลิงทุกข์ ท่านจึงเที่ยวสั่งสอนโดยไม่เห็นแก่ความลำบากยากเหนื่อยของพระองค์เลย อะระหังสัมมาสัมพุทโธ ภะคะวา พุทธัง ภะคะวันตัง อะภิวาเทมิ สวากขาโต ภะคะวะตา ธัมโม ธัมมัง นะมัสสามิ สุปะฏิปันโน ภะคะวะโต สาวะกะสังโฆ สังฆัง นะมามิ